กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาหาเงินเข้าในของ True Money Wallet นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการแลกเอาไว้แล้วนะครับ การแลกเงินเข้า True Money Wallet นะ หรือจะเป็นเติมเงินเบอร์มือถือก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าผมจะแลกเป็นในของบัตร True Money Wallet นะครับ อันนี้ผมได้แลกไปแล้วนะครับ ก็คือมูลค่าประมาณ สามร้อย บาทนะ เนื่องจากว่าวันที่ผมแลกอ่ะมันเหลือแค่ สามร้อย บาทนะครับ ก็คือ ห้าร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือมันไม่มีให้เราแลกก็คือมันหมดไปแล้วเนาะ แลกไม่ได้ก็แลกแค่ สามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการเติมเงินเข้าในของ True Money Wallet สามร้อย บาทก่อนนะครับ เพราะว่าผมแลกมาแล้วก็ต้องเติมใช่ไหมครับ งั้นกดไปที่บันทึกก่อนนะครับ ส่วนในการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในของตัวแอปกัน แต่ว่าตอนนี้เราเข้ามาในของเว็บไซต์และมาเอารหัสบัตรการแลกเงินก่อนนะครับ โอเคนะ กดไปที่บันทึกนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นประวัติในการถอนเงินของเรา หรือว่าเป็นประวัติในการทำธุรการต่างๆ ในการแลกเงินต่างๆของเรานะครับ ก็กดไปดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็คือนี่ครับ โอ้โห ผมแลกมาเยอะอยู่นะครับ ดูนะครับ ทุกคนดู หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ห้าร้อย เห็นไหม ห้าสิบ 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 อ่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ สามร้อย สามร้อย ใช่ปะ ถ้าตีเป็นเงินคิดว่าน่าจะได้ประมาณเกือบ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  สองพัน บาทนะฮะ คิดดูครับ อืม ถือว่าแอปนี้เล่นมานานแล้วในปัจจุบันนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากมาทำด้วยกัน ก็มาทำด้วยกันได้ ก็เป็นในของตัวแอปไพ่แคงหรรษานะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปตรงที่บันทึกกันเลย อืม แล้วก็ตรงนี้อันนี้ก็คืออันที่ผมแลกเอาไว้นะครับ แลกเงินเอาไว้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้นะฮะ รหัสเห็นไหม ตรงนี้คือรหัสบัตร True Money Wallet ที่เราจะต้องเอาไปเติมนะครับ อ่า แล้วก็คัดลอกไปนะครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ไปเติมนะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการนี่ถอนนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ผมก็ถอนไปนะ ผมถอนไปในของวันที่สองนะฮะ ถอนไปในของวันที่สองนะ หรือว่าวันที่หนึ่งไม่แน่ใจฮะ <laughs> โอเค น่าจะประมาณวันที่สองมั้งนะ เออ น่าจะวันที่สองนะฮะ จำไม่ได้ว่าผมแลกไปวันไหนนะ แต่น่าจะเป็นวันของวันที่สองนะครับ ก็ได้รับมาช่วงเวลาเวลาประมาณ สิบโมงสี่นาที เออ เวลานี้คือเวลาที่ผมแลกนะฮะ แล้วก็รอไป สองสาม วันเนาะ ก็ให้เขาทำการเอารหัสบัตรมาให้เรา ก็เดี๋ยวเราไปแลกกันก่อนนะครับ มาครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในของอ่า True Money Wallet แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปเติมเงินกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเติมเนาะก็ให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมด สองร้อยสิบหก บาทนะ เดี๋ยวเราไปเติมเงินกัน แล้วก็กดไปที่เติมเงินเข้าบัญชีนะครับ ทุกคนน่าจะเติมเป็นอยู่แล้วแหละเนาะ กดไปที่เติมเงินเข้าบัญชีนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะฮะ แล้วก็กดไปที่ บัตรเติมเงิน True Money นะครับ กดกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะฮะ ก็ให้เรากดค้างหรือว่ากดแช่เอาไว้นะครับ แล้วก็กดวาง นี่รหัสบัตรของเรานะ อันที่เมื่อกี้เราคัดลอกมานะครับ ก็ตามนี้นะครับ แต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมนะฮะ ค่าธรรมเนียมนี่ผมพูดทุกครั้งเลยนะ ก็คือมันแพงมากนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ผมโดนหักไปสักประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ก็น่าจะได้มาสักประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะ อ่ะ ก็กดไปที่ถัดไปนะครับ ตรงนี้เห็นปะรหัสบัตรนะฮะ ก็กดไปที่ยืนยันนะฮะ ปุ๊บ ก็ได้รับมาแล้ว นี่เห็นไหม นี่ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ก็คือโดนค่าธรรมเนียมค่อนข้างเยอะนะฮะ โดนไปเจ็ดร้อย เอ้ย โดนไปเจ็ดสิบห้าบาทเลยนะครับ ถือว่าโดนไปเยอะมาก คือมันกิน โอ้โห กินกะเอาตายเลย พูดตรงๆในของ True Money Wallet เนี่ย กินค่าธรรมเนียมนี่เยอะมากๆ แต่ก็ไม่มีช่องทางในการอื่นในการเติมแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นยังไงก็ต้องเติมอ่ะ <laughs> ไม่เติมก็ไม่ได้อ่ะเนาะ เนื่องจากว่าเอาไปเติมเกมเออ ประมาณนั้นน่ะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปในของตัวแอปพลิเคชันกันนะครับ ที่เราใช้หาเหรียญในการแลกเงิน แลกบัตร True Money Wallet แลกค่าเติมเงินมือถืออะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปในของตัวแอปกันเลยนะครับ มาครับ ก็มาในของตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันไพ่แคนหรรษานะฮะ ก็เล่นฟรีนะครับ พูดตรงๆนะ เล่นฟรีนะ ไม่แนะนำให้เติมเงินหรือว่าลงทุนนะครับ เนื่องจากว่าผมเล่นฟรีล้วนๆ แล้วก็ได้เงินมาล้วนๆนะฮะ คือเล่นฟรีเท่านั้นนะครับ ส่วนในณปัจจุบันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีมีอะไรให้เล่นบ้างนะฮะ ส่วนในการเล่นเกมผมว่าทุกคนน่าจะเล่นเป็นนะฮะ ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ไม่แนะนำให้เล่นแล้วกัน เออ ไม่แนะนำให้เล่นก็คงจะไม่ได้เหรียญเนาะ ก็ลองไปศึกษาเอาเองนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ อ่ะ ถ้าเราจะเล่นให้ได้เหรียญหรือว่าได้ได้คอยนะครับ ก็คือข้างบนนี้ทุกคนเห็นปะที่ผมขีดเอาไว้น่ะ ตรงนี้ก็คือจะเอาเหรียญตรงนี้ไปแลกเงินนะครับ ก็กดไปที่การแข่งขันนะฮะ นี่มันหาได้จากการแข่งขันตรงนี้นะครับ ตรงอื่นมันหาไม่ได้นะฮะ มันหาได้เฉพาะอันนี้ แล้วก็หาได้จากในการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนก็คือจากตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นปะนี่นะที่ผมขีดเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะเห็นอยู่เนาะ กดเข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บนี่ พอกดเข้ามาแล้วก็จะมีคำว่าเชิญนี่ครับนี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ เชิญเพื่อนๆได้เลยนะครับ เราเชิญเพื่อนเราได้ประมาณสัก หนึ่งพัน คอยนะ ก็คิดเป็นเงินน่า จะสักประมาณหนึ่งบาท อืมน่าจะประมาณหนึ่งบาทนะครับ ถ้าถ้าถ้าผมคิดไม่ผิดนะ พอดีผมลืมไปแล้วว่าประมาณเท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณนี้ การเชิญเพื่อนก็กดเชิญได้นะ นี่ครับ เชิญเพื่อนนะครับ ทุกคนเห็นเนาะที่ผมวงเอาไว้ให้นะครับ ส่วนในของข้างๆนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า รหัสเชิญของเรานะ ก็ให้เพื่อนทำการใส่รหัสเชิญของเราได้ ก็รหัสเชิญของเราถ้าเพื่อนยังไม่ใส่มันน่าจะโผล่มาในของหน้านี้ ถ้าไม่ใส่รหัสเชิญผมคิดว่าน่าจะไม่สามารถทำการถอนได้นะ ไม่สามารถทำการถอนเงินได้นะครับ แต่ถ้าผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ คือมันจะมีตรงช่องนี้นะครับนะให้เพื่อนเพื่อนเราใส่เข้าไปนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาในของการเล่นเกมแล้วได้รับเหรียญเอาไปแลกเงินกันนะครับ ก็กดไปที่ การแข่งขันนะ ส่วนในการสมัครนะครับ การสมัครสมัครกันยังไง สามารถไปดูคลิปวิธีในการสมัครใต้คลิปได้นะ ส่วนในการแลกคือแลกไม่ง่ายนะครับ กดแลกไปแล้วก็กดใส่เบอร์นะครับ กดใส่เบอร์แล้วก็กดแลกเออแค่นี้เองนะฮะใส่เบอร์โทรกดแลกนะครับ ส่วนของ True Money Wallet ก็กดแลกแล้วก็เอารหัส เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเนาะประมาณนี้มันไม่ยากนะฮะแต่ว่าสามารถไปดูได้นะคลิปที่ผมได้ทำสอนเอาไว้ให้ก็ไปดูเอาเองได้นะครับ โอเค ส่วนในการเล่นนะครับก็ เล่นทั้งหมดสามเมนูนี้ว่าเราจะเล่นอันไหน สมมติว่าผมจะไปในของ แข่งขันอ่าอันนี้ นี่เห็นปะตรงนี้นะครับก็คือนี่แข่งขันรับเงินหนึ่งร้อย wallet หรือว่าหนึ่งร้อย True Money สามร้อย สี่ สี่พันเออ ก็ลุ้นนะฮะ อันนี้คือไม่ใช่ลุ้นครับ อันนี้เล่นแล้วเราชนะได้อันดับหนึ่งเออ ได้อันหนึ่งได้อันดับหนึ่งนะอ่าจากคนทั้งหมด เราก็จะได้รับเงินไปนะครับ ซึ่งการเล่นก็ให้เราไปกดตรงที่ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนเนาะ นี่ครับลงทะเบียนตรงนี้นะครับ และมันจะมีเวลานะครับว่าวันนี้เราต้องแข่งวันไหนเวลาเท่าไหร่อันนี้ก็คือ สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกานะครับ นี่นี่นี่ เวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่แข่งขันนะประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นว่าตรงนี้ก็คือ แข่งขัน ชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน True Money Wallet อ่าเวลาวันอ่าเวลานะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันแล้วก็ ลงได้นะลงทะเบียนเลยนะครับ กดไปที่ลงทะเบียนนะครับก็นี้อันนี้คือผมมีตั๋วอยู่นะครับ ก็เลยไม่เสียเพชรแต่ถ้าใครที่ไม่มีตั๋วก็ต้องใช้เพชรนะครับ ใช้เพชรข้างบนนี้ซื้อนะครับ นี่นะของผมมีอยู่ สองพันสามร้อยแปดสิบ นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ไปดูเมนูอื่นได้นะ เมนูอื่นได้นะครับ ก็มันเหมือนกันเลย มันเล่นมันเล่นเกมอ่าก็เรียกว่าไพ่แคงหรรษาทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่ ผมไม่เคยอยากพูดเท่าไหร่นะ เพราะว่า <laughs> มันก็งั้นน่ะเนาะเออโอเคนะครับน่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับ นี่นะ ทุกคนสามารถไปดูได้นะ การเล่นอ่ะเออ อ่าการหาเหรียญที่เราจะเอาไปแลกเงินนะมาหาได้จากการแข่งขันตรงนี้เท่านั้น เมนูอื่นๆมันจะไม่มีนะครับ เมนูอื่นมันจะไม่มีนะครับนะ มันมีแค่การแข่งขันนี้เท่านั้นนะฮะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครที่อยากแข่งตลอดนะฮะ ก็มันมีนะ มันมีให้เราแข่งตลอดนะครับ ไม่จำเป็นต้องกำหนดเวลาก็ได้ แต่ถ้าเรา มีเพชรเยอะนะครับ ก็คือเราหาดูนะครับ เราหาไปนะ กดไปที่อ่าตรงนี้นะครับปุ๊บอ่าตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ที่ผมวงเอาไว้นะครับ กดเข้าไปนี่ครับ อันนี้คือเราจะแข่งทั้งวัน เราเล่นทั้งวันก็ได้นะครับ มันไม่มีกำหนดเวลานะครับ อันนี้คือถ้ามันครบห้าคนแล้วเราก็เล่นแข่งขันเลย ถ้าชนะก็ได้สักประมาณสี่ร้อยคอย นะฮะ คอยตรงนี้ก็เหมือนข้างบนของผมตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าต้องใช้เพชรนะฮะ ต้องใช้เพชรด้วย ถ้าไม่ใช้เพชรมันจะเล่นไม่ได้นะ ต้องลงทะเบียนโดยใช้เพชรนะครับ ส่วนเมนู อ่าดัมมี่ตรงกลางก็เหมือนกันนะฮะ กดเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือ จะเป็นแปดคนนะ ตรงนี้จะเป็นแปดคนครับ และตรงนี้ก็จะได้สี่ร้อยเหมือนเดิมนะสี่ร้อยคอย แต่ว่ามันใช้เพชรน้อยแค่ สิบเพชรเอง ตรงนี้มันจะใช้น้อยนะครับ แต่ว่าจำนวนคนเล่นมันจะเยอะขึ้นหน่อยนะครับ ก็ให้ทุกคนลองคิดเอาเองว่าจะเล่นอันไหนนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะ เล่นตรงสิบเพชรนั่นแหละ <laughs> ดีสุดแล้วนะครับนะ ก็ประมาณนี้ส่วนเมนูอื่นก็อืม ก็หาเองนะฮะ อันที่ผมเล่นประจำแล้วผมหาเหรียญก็ได้จากตรงนี้นั่นแหละนะครับ อ่าสำหรับใครที่ชอบก็มาทำด้วยกันได้ อันนี้ฟรีจริงๆนะฟรีจริงๆนะครับ ไม่มีการเติมเงินหรือว่าลงทุนอะไรทั้งนั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ อยากมาทำด้วยกันก็มาทำได้นะครับ หรือว่าลองมาทำกันดูนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังจ่ายนะ แอปนี้เปิดมานานมากแล้วนะครับพูดตรงๆก็คือได้ประมาณหนึ่งปีแล้วมั้ง ก็ยังจ่ายเงินตามปกตินะฮะ โอเคนะครับ ก็มาเพียงแค่นี้นะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ